สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ วันนี้นะครับมีรถเหล็กนะเป็นสเกลใหญ่นะครับ1:32เนาะของ Jada Toys นะครับ ก็เป็นเจ้า Toyota นะครับ คันนี้เป็น concept car เนาะก็คือเจ้า concept car ของ อาซูป้านั่นแหละ มาดูตัวรถกันดีกว่าครับผม เริ่มจากด้านใต้ท้องก่อนเลยนะครับ นี่ครับ สเกล1:32นะครับ Toyota FT-1 นะครับ คือมันเป็น concept car เนาะมันก็จะใช้รหัส ft-1 นะครับ นี่ครับ Make in China นะครับ www.jadatoy.com นะ นี่ครับผม นี่โลโก้ Jada นะครับ นี่นะครับเจ้าตัวรถ สีแดงเลยนะครับ แดงแจ่มแจ๋ว โอ้โห สวยงามเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ มีโลโก้นี่ครับ ตรงฝากระโปรงหน้านะครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ เป็นตัวนูนด้วยนะ นี่แจ่มนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นพลาสติก สวยงามเลยนะครับ ด้านนี้นะครับเห็นไหมจะมีช่องรับลมนะครับ เข้าเครื่องยนต์นะ แล้วก็ทำลายนะครับ ไม่ใช่เป็นลายตะแกรงนะ อันนี้เป็นลายเหมือนลาย เห็นไหมลายพัดลมนะครับ พัดลมระบายความร้อนให้รายละเอียด detail มาดีใช่นะครับ นี่ครับ ลิ้นหน้านะครับ มีช่องเอาลมนะครับ เข้าไปเป่าพวกเบรก แจมนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ เป็นนี่ครับพลาสติกใสนะครับ มองเห็นเครื่องยนต์ นี่เครื่องยนต์เป็นแบบฝาแดงด้วยนะครับ สวยงามนะ เป็นตัว concept car นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ กระจกนะครับ รอบคันก็จะเป็นพลาสติกใสนะครับ มองเห็นภายในเป็นสีดำนะครับ นี่มีช่องคีบ รีดลมออกนะครับ จากซุ้มล้อนะ ให้รถวิ่งได้เร็วขึ้น หลังคานะครับ ก็อันนี้ก็จะเหมือนตัวจริงนะครับ มีเว้ามีโค้งนะครับ มีช่วงบุ๋มเนาะ ด้านข้างตัวรถนะครับ แม็กที่ให้มานะครับ เป็นสีดำนะครับ ก้านถี่ๆเลย ตัวนี้เป็นล้อยางจริงนะครับ ทางด้านหน้าและด้านหลังสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ ลายเส้นข้างตัวรถนะครับ ก็ให้รายละเอียดมาดีนะครับ นี่รีดเข้าไปนะครับ มีคีบรีดอากาศนะ เข้าตัวซุ้มล้อหลังด้วยนะครับ กระจกตรงห้องโดยสารนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ให้มาเนาะ มีตรงช่วง ห้องโดยสารหลังนะครับ เล็กๆตรงนี้ ด้านท้ายนะครับ โอ้โห ด้านท้ายก็แจ่มนะครับ มีโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหม นะครับ ตรงนี้ป้ายทะเบียนก็จะเขียนว่า JDM นะครับ สวยงามเลยนะ นี่ปลายท่อไอเสียนะครับ diffuser ด้านท้ายรถนี่เห็นไหม นี่ออกมาแจ่มขนาดนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับก็จะให้เป็นพลาสติกใสนะครับ ทรงแบบสามเหลี่ยมแหลมๆออกมาแบบนี้เห็นไหม สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ เป็นพลาสติก นะ สามารถยืดหยุ่นได้นะครับ ก็สวยงามนะครับ มีนี่ครับ ส่วนเว้าส่วนโค้งให้รายละเอียด detail มาดีเลยนะครับ สวยงาม นี่ครับ ลูกเล่นของงานใหญ่นะครับ ก็คือสามารถเปิดประตูได้แบบนี้ นี่ เห็นไหมครับ ก็จะมองเห็นภายในนะครับ ชุดเบาะก็จะเป็นเบาะแบบหลังแข็งเนาะ แบบทรงสปอร์ตเลยนะครับ พวงมาลัยชุดคอนโซลนะครับ ก็เป็นสีดำหมดเลยนะครับ ถือว่าแจ่มแจ๋วกันเลยทีเดียวนะครับ กับงานสเกลใหญ่ๆเนาะ คลิปนี้นะครับก็เอาเจ้า Toyota นะครับ FT-1 นะครับ หรือว่ามันจะเป็นตัว concept car นั่นแหละนะครับ ของเจ้าซูเปอร์ตัวใหม่เนาะนะครับ งานของ Jada Toys มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ